นะคะหลังจากที่แบบเหมือนไม่ค่อยสำเร็จกับไม่ค่อยสำเร็จเรื่องการจีบปุ๊กลุกหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะกับปุ๊กลุกในกามานี่แหละน้องใบเฟิร์น
ปุ๊กลุก ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
นางเอกคนไหนก็เป็นข่าวนะโตนนท์อะ
เออ
โตนนท์อะเขาเป็นคนหล่อนะแต่คือความรู้สึกของเราเองนะนี่คือส่วนตัวนะเวลาที่เขาพูดเรารู้สึกว่าเสน่ห์เขายังไม่แผ่วๆ
อืม
หล่อ
อื
เวลาที่พูดเออคือ
ไม่สุด
ม
หล่อเลยแหละแต่ว่าเวลาพูดปุ๊บก็เรียกว่าเสน่ห์ลดลง
อื
อืม
เออนะคะ
มค่ะเขาบอกว่าเนี่ยแหละตามจีบน้องใบเฟิร์นอยู่ที่เล่นละครเรื่องลูกไม้หลากสีด้วยกัน
นะคะแอบไป ใช่ จริงหรือเปล่านะคะ
อืม
แล้วก็ตอนนี้นะคะละครไปถึงไหนแล้ว จะได้
อืม
ใช่ค่ะ
ดูกันเมื่อไหร่นะคะ
จิวคิดว่าเออเครื่องประดับต้องแบบ
สวัสดีค่ะ น้องใบเฟิร์น เราสัมภาษณ์หลังพินเนาะ
ขอพิน
ขอพินหน่อย
<laughs>
มันใช้บีบีอยู่เป้า
ใช้
จริงเออเขาก็ใช้ว่าไม่มีคนคบแล้วเนี่ยแอดพินหน่อย
<laughs> ไม่ค่อยมีใครคุยเลยเดี๋ยวนี้
เออค่ะอาเฟิร์นไม่เจอนานสวยขึ้น
โอ้พี่แจ็คพูดอย่างนี้ทุกครั้งเลย
เฮ้ยจริงจริงจริงดูแบบ
ขอบคุณค่ะ
หรือโตเป็นสาวฮึ หรือโตนนจีบฮะ
ฮึ
บ่าวไม่ได้แซวเล่น
โอ้โหเป็นการเซลแบบ
พูดถึงงานวันนี้ก่อนไหมคะมาเดินแบบแบบ glam glam แบบชุดแต่งงานเบาๆจิวเวลรี่รู้สึกไงบ้าง
ก็ตื่นเต้นค่ะตอนแรกได้ยินว่าเดินแบบจิวคิดว่าเออเครื่องประดับต้องแบบสวยแน่ๆพอมาดูแล้วก็เฮ้ยแบบสวยจริงๆเขาเก่งจังเลยทำไมทำได้ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า ค่ะ อืมค่ะก็หวานหวาน
หวานๆค่ะ
ค่ะแล้วเขาเลยเกรงไหมคะตอนที่โพสท่าเพราะหลายคนจะแบบโอ้
เก่งค่ะปากล่างสั่นเลยรู้สึกสายตามองทุกคนมองฉันเดินผิดหรือเปล่าทำไม่ถูกหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เก่งๆค่ะ
ค่ะอารมณ์เป็นนางงามเบาๆไหมคะ
หนูว่าหนูคงไม่เหมาะกับการประกวดจริงๆเพราะหนูตื่นเต้นมากเลยค่ะพี่แจ๊ค
ค่ะแต่ทำทรงผมนี้มันเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนไปเนาะ
ใช่ค่ะแล้วแต่ทรงเลยนี่ก็หลุดลงมาหมดแล้วค่ะ
ใช่แต่คนจะจำไม่ได้เนาะบางคนว่าเอ๊ะนี่คือใครอ๋อ
นี่ขายใช่เพราะว่าเหมือนคนบางทีเขายังติดภาพหนูเป็นเด็กผู้หญิงตัวดำผมสั้นอยู่เลยค่ะทุกวันนี้เวลาคนเจอแบบเนี่ยเหรอเฟิร์นทำไมโตอย่างนี้เฟิร์นก็แบบ
อ๋อ ใช่เออ
เหมือนเขาจำว่าหนูจะต้องเด็กเด็กตลอดอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะจริงๆเฟิร์นโตแล้วเนาะ
อัลบั้มใหม่หนูเป็นสาวแล้ว
<laughs> ถามถึงละครลูกไม้หลากสีมันถ่ายอย่างหนักอยู่ตอนนี้อืม
ตอนนี้ถ่ายหนักมากค่ะถ่ายทุกวันเลยแล้วก็แล้วก็มีแบบมีแบบผิดคิวโดนต่อยด้วยอะไรเงี้ยค่ะหนูก็งงเหมือนกับ
ค่ะ อ๋อเหรอ เอ๊ะหนูละครบูป่ะเหรอ
ใช่เหมือนกับละครที่แบบเหมือนคุณพ่อคุณแม่ตีกันนะคะแล้วเราต้องเข้าไปห้ามว่าพ่ออย่านะอย่านะเสยเข้าปากเลยหนึ่งที
อ่าอ่า อ้าวพ่อต่อยลูก
พ่อต่อย
ใครเล่นเนี่ยพ่อ
พี่ปราบอะค่ะพี่ปราบพี่ปราบตั้งใจมากพี่ปราบก็ขอโทษไม่ตั้งใจเหมือนทุกคนแบบเต็มที่ใส่
เปล่าเออ
feel กันเต็มมากอะ
ผิดคิวนิดหน่อย
ผิดคิวนิดหน่อยอะ
ค่ะการตีความจากเวอร์ชันที่แล้วที่พี่เซียมี่เล่นมันต่างกันไหมตอนที่หนูเล่น
หนูไม่ได้ดูภาคที่แล้วอะค่ะเวอร์ชันที่แล้วแต่ว่าเหมือนกับหนูตีความจากบทเรื่องนี้มากกว่าเพราะว่าบทเขียนแบบสะท้อนปัญหาสังคมมากไม่ว่าจะเป็นแบบครอบครัวที่ใช้ความรุนแรงคุณพ่อเผด็จการหรือว่าพ่อที่ไม่มีเวลาให้ลูกใช้แต่เงินเหมือนเด็กก็จะเติบโตไปในทิศทางที่แบบต่างกันอะไรเงี้ย
เล่น เออค่ะที่ชอบแผ่นป้ายน่ะใบเฟิร์นบ้านอ่ะเออ
ใช่บางทีก็บ้าใบเฟิร์นบางทีอายอายอยู่บนเวทีคิดว่าพี่ๆที่เดินแบบด้วยจะหันลงมาเห็นหรือเปล่านะบ้าใบเฟิร์นใบเฟิร์นบ้า
นางมีแผ่นป้ายอ่ะซูมก็ได้วันเดือนปีเออ นางฮอตจริงเห็นไหมบ้าใบเฟิร์น หลายคนจะงงว่าตกลงเธอบ้าเป้า
ก็แล้วแต่ลมณ์บางทีเขาก็เอาหนูเป็นบ้าอยู่ข้างหลังบางทีก็บ้าหนูบางทีหนูก็หนูบ้าหนูไม่เข้าใจเหมือนกัน
แล้วหนูบ้าไหมไม่เนาะ
ไม่แน่
ไม่ ค่ะคราวที่แล้วเขาบอกว่าพี่ซีเอมมี่เล่นจนได้เป็นแฟนกันคราวนี้มีข่าวเบาๆวันนั้นดูวันวานยังหวานอยู่บอกตัวนนท์กับหนูมีข่าวว่าจีบกันอะไรเงี้ยจริงไหมคะ
อ๋อไม่ไม่ได้จีบนะคะพี่บอลไม่ได้จีบเลย
อืมค่ะ สนิทกันไหมคะในกอง
ก็สนิทนะคะพี่บอลก็จะเป็นคนอารมณ์ดีอะค่ะยิ้มเก่งอะไรก็ตลกไปหมด
อืม ค่ะดูวงวง ดูแบบว่าไม่พูดไม่ค่อยพูดพูดรู้เรื่องไหมคุยกัน
เออก็ถ้าเกิดประโยคไหนพี่เขาพูดชัดก็รู้เรื่องอะ
ในฐานะรุ่นพี่แบบติวเขาบ้างไหมอ่ะ
โอ้ยพี่บอสรุ่นพี่สิ
อ๋ออ๋อ
ก็จริงๆพี่บอสก็เก่งอะค่ะก็ก็น่ารักอยู่แล้วไม่ต้องติวหรอกไอพี่บางทีก็ช่วยๆกันมากกว่าบทคือแบบต้องเป็นกำลังใจให้กันและกันตลอดอะ
ค่ะ อืม ค่ะต้องเข้าคู่ love ทรง love scene มีไหมคะ
มีค่ะมันก็จะเป็นแบบเล็กๆน่ารักมากกว่าเป็นแบบอารมณ์เหมือนเพื่อนนักศึกษา
ค่ะสรุปไม่จริงนะคะตัวนนท์จีบ
ไม่จริงค่ะ
พี่บอลไม่ได้จีบแล้วใครจีบคะ
เอออุ้ยไม่มีค่ะไม่มีเลยในกอง
อุ้ยเกือบ ค่ะแล้วเป็นไงความความรักตอนนี้มีหนุ่มไหม
ตอนนี้ไม่ไม่มียิ่งไม่มีหนักกว่าช่วงก่อนหน้านี้อีกค่ะเพราะว่าเหมือนกับหนูเรียนหนูเรียนแล้วช่วงที่ถ่ายละครหนักมากแล้วก็เรียนแบบสี่ห้าวันแบบโอ้ยไม่ได้หยุดเลยเรียนเสร็จก็วิ่งออกมาถ่ายอีกอะไรเงี้ยแบบ
อืม ที่ไม่มีหนัก ค่ะ
อยากให้ละครออนออนเราดีๆอะไรเงี้ย
ค่ะแสดงว่ายังอยู่ช่องเจ็ดเนาะอืม
ช่องเจ็ดค่ะ
ยาวไปค่ะงานอย่างอื่นของใบเฟิร์นค่ะหนังหนังไหม
หนังหนังที่ตอนนี้ก็ปรับไปมีกระแสที่ฟิลิปปินส์ค่ะที่เล่นกับพี่โอเรื่อง
อืม
Suddenly It's Magic ก็ค่อนข้างโอเคเลยก็มีแฟนคลับแบบมาในอินสตาแกรมอะไรเงี้ยเป็นฟิลิปปินส์เป็นอินโดแล้วก็แล้วก็ส่วนแฟนคลับที่จีนตอนนี้เหมือนในเว็บของที่จีนมีคน follow คนติดตามประมาณ เก้าแสน คนแล้วอ่ะ
อุ้ยโหเท่าหนังฮอตมากนะ
เยอะมากหนูบอกเอาขอบคุณพี่โอแล้วกันค่ะ
โอ้โหเก้าแสนก็เกือบล้านเลยเนาะ
ใช่เขาเหมือนกับเออมันโชคดีมากเพราะตอนนี้เหมือนกระแสหนังสิ่งเล็กๆที่เพิ่งไปดังที่นู่นมันมันโอเคอ่ะ
อืม เนาะค่ะแต่ว่าหลายคนก็จะเห็นว่าโตขึ้นแล้วนะใบเฟิร์น
เป็นสาวแล้ว
ฝากลูกไม้หน่อยค่ะคิดว่าเร็วๆนี้เนาะ
โอ้ คิดว่าประมาณมกราแน่นอนค่ะลูกไม้หลากสีแบบว่าห้ามหันกันมันมากไงก็ฝากติดตามด้วยได้แง่คิดดีๆเรื่องดีๆแน่นอนค่ะคนรับประกันเลย
ค่ะ อืม ค่ะสุดท้ายเธอก็ยังไม่ให้พินพี่อ่ะอยากได้พินอ่ะ
เอาเลยค่ะพี่แจ๊คเอากลับไปทั้งพินเลย
ขอบคุณค่ะ ตัวเองโบทหน่อย ถ่ายรูปไหม
มันต้องต้องเอาโอเคเอา
พี่เฟิร์นเหมือนมีแฟนคลับอยากถ่ายรูปเต็มหมดเลยตากล้อง ใครอยากถ่ายกับพี่เฟิร์นอย่ามาอายเร็วๆ
เปิดต่อนะจ๊ะ
คนที่ไปถ่ายละครต่อ
เปิดเปิดเปิดจับจับจับนิดนึงจับนิดนึงงานสวย
แล้วก็ขอไปถ่ายรูป
ตามมา มองกล้องนิดนึง
ชอบตรงที่เป็นถ่ายหลังคลิปนี่แหละ
มือซ้ายมือซ้ายพี่นิดนึงมือซ้าย ทีนะทีนะ
เออ
นิดนึงนิดนึง
เสียงเชียร์นั่นแหละ
เปิดทีนะเปิดล่างนะเปิดได้ค่ะ สองมือได้ไหม
โอ้ย
สาวเต็ม